ทำไมคนที่พร้อมทำไมไม่ท้อง ผมคิดว่าปัจจัยเนี่ยมันเป็นหลายปัจจัย ปัจจัยที่หนึ่งเป็นเพราะคนสมัยนี้ เรียนหนังสือมากขึ้น ทำงานยาวขึ้น เพราะฉะนั้นแต่งงานช้าลง
ครับ
ไม่ได้โทษใครไม่ได้โทษผู้หญิงว่าเพราะเรียนมากขึ้นทำงานยาวขึ้นแต่นี่คือความจริง พอแต่งงานช้า ช่วงเวลาในการที่ เรียกวัยเจริญพันธุ์ช่วงที่มันจะมีลูกได้เนี่ยมันจะแคบลง
อืม
เพราะช่วงที่จะมีลูกได้มัน20บวกลบ คุณจะเห็นไหมสาวๆนี่18 19เนี่ยจึ๊กติดจึ๊กติด พอยิ่งอายุ30กว่า40โอ้ยมีลูกยากจังเลยไข่ไม่เคยจะตกไม่แข็งแรงสเปิร์มเข้าไปก็ไม่แข็งแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้คนไทยแต่งงานช้าลงโดยเฉพาะคนที่พร้อมจะแต่งอายุ30 30เศษ
ครับ
ใช่ไหมครับเยอะเลย นี่แหละครับ เราต้องให้ความจริง ว่า ประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าเป็นอย่างนี้ แต่เราไปโทษเขาไม่ได้นะครับ คนที่ไม่ยอมมีลูก และหลายคนแต่งงานกัน สัญญากันว่าจะไม่มีลูก ใช่ไหมครับ
เยอะเลยฮะฮะ
เยอะเลย เราก็ไปโทษเขาก็ไม่ได้ บางคนก็เป็น รักเพศเดียวกันในทุกรูปแบบ ไม่ว่าผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชายหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องลงรายละเอียด
ครับ
ก็มีจำนวนหนึ่งเยอะขึ้นเยอะเลยสถิติที่เห็น มีพวกหนึ่งติดคุก มันจะมีลูกยังไงนะครับติดคุกทั้งผู้หญิงผู้ชาย และมีประเภทหนึ่งบวชพระ เราจะทำยังไงให้คนพร้อมท้อง ผมก็เคย จัด พูดคุยกันกับบรรดาสาวๆที่อาชีพต่างๆก็ได้ความว่าปิดห้องพูดกันเลยนะครับปิดห้อง30คนอยู่ด้วยกัน นักวิจัยก็ฟังว่าให้เขาเปิดใจ ก็มีคนส่วนมากที่สรุปคิดว่าการมีลูก มีเป็นภาระ ตัวเองยังจะเอาไม่รอดในภาวะเศรษฐกิจและสังคมแบบนี้ มีลูก ลูกจะเติบโตมาอย่างไร ไม่เหมือนสมัยพวกผม พ่อแม่บอกว่าลูกเนี่ยเกิดมาโชคดีสังคม มันกำลัง เฟื่องฟูขึ้น อาหารการกินดีขึ้นสุขภาพอนามัยดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นลูกเนี่ยโชคดีกว่ารุ่นพ่อแม่ผมนะ แต่รุ่นนี้มองว่าโอ้ถ้าเกิดลูกมามันจะโชคร้ายไหมเนี่ยสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงโรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจ
อืม
จะเลี้ยงไหวไหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยใหญ่อันหนึ่ง ปัจจัยถัดๆไปก็คือเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง ที่ เอาเล่าให้ฟังกันแหละ บางคนก็เคยได้ยินนิทานหรือว่าข้อเท็จจริงอันนี้ที่ผมเคยเล่าแล้วก็คือว่า ผมไปถามสาวโรงงานคนหนึ่ง ถามว่าทำไมคุณไม่อยากมีลูก เธอตอบผมกลับมาว่า ทำไมอาจารย์คิดว่าหนูไม่อยากมีลูกเหรอ ผมบอกอ้าวคุณอยากมีลูกเหรอ หนูเนี่ยอยากมีลูกแต่หนูเนี่ยไม่อยากมีผัว
อืม
โอ้ ผมก็ตกใจ ถามว่าอ้าวแล้วเธอ ทำไมถึงไม่อยากมีผัวล่ะแล้วจะทำไง เขาบอกว่าผู้ชายไทยมันไม่ค่อยรับผิดชอบ มันมีลูกเสร็จมันก็ทิ้งให้เราเลี้ยงแล้วมันก็บางทีก็ไปมีอะไรก็ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นหนูอยากมีลูกมากเลยมีลูกเนี่ยน่ารักจะตาย มันเป็นเพื่อนเรายามแก่เฒ่าชรา มันก็เป็นเพื่อนเราที่ดี เรารู้สึกอบอุ่นดีใจ แล้วถามว่าแล้วทำไงถ้าอยากมีลูกแล้วไม่อยากมีผัว บอกเพื่อนหนูเนี่ยที่โรงงาน ก็ให้ผู้ชายมานอนด้วยเพื่อนผู้ชายมานอนด้วย
อืม
แล้วก็สัญญาว่าถ้ากูท้องเนี่ยมึงไปนะ แล้วก็เลยผมก็เลยถามว่าแล้วข้อเท็จจริงมันไปไหม เขาตอบว่าผู้ชายมันเริ่มผูกพัน มันไม่ไป ก็เลยต้องให้พ่อแม่
อืม
ช่วยกันไล่เพราะว่าพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายรับรู้กัน ผมก็เลยมานั่งคิดว่าโอ้มันก็เป็นวิธีผสมเทียม
ครับ
แบบหนึ่ง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
<chuckles> นะ แต่มันยากตรงที่เรื่องความผูกพันอย่างอาจารย์ว่าเนี่ยแต่ถ้าเป็นผสมเทียมแบบ
แต่ว่า
ที่เราเข้าใจคือเอาแค่เชื้อมา ผสมเนี่ยมันไม่รู้ว่าพ่อคือใครพ่อก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพ่อใครมันก็อาจจะตัดเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ง่าย
แบบที่คุณพูดเนี่ย ผมก็เลยนึกถึงการผสมวัว
<chuckles>
ผสมม้าผสมหมู
ครับครับ
ผมก็กับคุณก็เคยไปทำรายการ
ฮะฮะ
ก็เห็นวิธีผสมเทียมเขาเนี่ย เขาก็เอาสเปิร์ม
ครับ
อสุจิจากตัวผู้ใส่กระบอก
ครับ
แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องคลอดของผู้หญิงแล้วก็ฉีดเข้าไป
ของตัวเมีย ฮะ
ของตัวเมียเราเรียกตัวเมียแล้วกันเรียกผู้หญิงไม่ได้แล้วก็ฉีดเข้าไปแล้วมันก็นี่ก็เรียกผสมเทียมแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้มันมีวิธีผสมเทียมหลายแบบ
อืม
มันมีอีกแบบหนึ่งแทนที่จะ ใช้กระบอกฉีดเข้าไปอันนี้พูดถึงคนนะ
ครับ
ก็คือ คุณเก็บไข่จากผู้หญิง ปกติเนี่ยสเปิร์มมันจะว่ายน้ำไปหาไข่ที่อยู่ในรังไข่หรือ
ครับ ครับ
ปีกมดลูกอะไรพวกนั้นนะครับ
ฮะฮะฮะ
เขาก็ เอาไข่ออกมาวิธีจะเอาไข่ออกมาก็จะต้องฉีดยาเร่งให้มีไข่สมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็เอาไข่ออกมา เมื่อเอาไข่ออกมา มาวางอยู่ที่ถาดหรือที่จาน พูดง่ายๆเอามาวางภาชนะอันหนึ่ง แล้วก็เอาสเปิร์มของผู้ชายใส่เข้าไปในจานเดียวกันสเปิร์มมันก็จะว่ายเข้าไปหาไข่
ครับ
มันก็ไปผสมแต่เรียกมาผสมภายนอกตัว
ครับ
ถัดออกมา ก็เอาสเปิร์มนั่นน่ะ ฉีดใส่เข้าไปเลยในไข่
ไม่ไข่อืม
แล้วจึงเอาไข่ที่ผสมแล้ว ใส่เข้าไปในมดลูกเพื่อให้ เจริญเติบโต
ครับ
เพราะฉะนั้นหมอที่ทำในเรื่องพวกนี้เนี่ยตอนนี้ กำลังรวย ทำเรื่อง fertility ก็คือการเจริญพันธุ์เนี่ยนะครับ ทำอย่างไรเนี่ยเพราะว่าทำทีนึงแพงนะครับเป็นแสนนะครับ
ครับ
กว่าบางคนจะได้เนี่ยหมดเงินเป็นล้านนะครับ
หรือบางคนก็ไม่ได้อาจารย์
บางคนก็ไม่ได้
เยอะแยะที่ไม่ได้ครับ
ตกลงเนี่ยแหละครับ โลกเนี่ยมันไม่สมดุล คนท้องไม่พร้อมแต่คนพร้อม ไม่ท้องสักทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ผมว่าจะต้องคิดอะไรตรงนี้เยอะเลยรัฐบาลจะต้องคิดนะครับ เราฝากรัฐบาลอย่างเดียวก็ไม่ได้คนเนี่ยทั้งหลายเนี่ยจะต้องช่วยกันคิด
อืม
ผมคิดว่า คนที่ ตัดสินใจไม่มีลูก จริงๆแล้วเขาไม่มีประสบการณ์ด้วยว่าการมีลูกเนี่ยมันดียังไง
อืม
ผมเชื่อว่าคุณเนี่ยมีลูกมาแล้ว2 คนคุณมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
ครับ
ผมมีลูกคนเดียว อยากมีอีกแต่มันมีได้คนเดียวเพราะผมแต่งงานช้าเหมือนกัน เวลาวันที่มีลูกคุณรู้สึกไง
เป็นวันที่เราเบิกบาน เหมือนกับมันเกิดชีวิตใหม่อาจารย์มันเหมือนประสบความสำเร็จแล้วกันจะอธิบายยังไงก็ไม่ถูกนะคำนี้มันเหมือน เนี่ยคือสิ่งที่เรา
ภาคภูมิใจ
ไม่เคย เออมันคล้ายๆกันฮะ
ภาคภูมิใจประสบความสำเร็จมันมีตัวของเราเองเพิ่มขึ้นอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ผมยอมรับเลยว่าวันที่ผมลูกเกิดเนี่ยผมเบิกบานใจที่สุดยังจำความรู้สึกอันนั้น ผมยังไม่เคยมีวันไหนที่ผมตื่นเต้นเบิกบานใจ
อืมอืม
ใจฟู รู้สึกดีเท่าวันนั้นเลยในชีวิตนี่พูดกันจริงๆความรู้สึกผมเนี่ยอยากร้องเพลงอยากมีความสุขมากขับรถกลับบ้านจากโรงพยาบาลด้วยความสุขมาก
ครับ
มี happy ว่าชีวิตฉันสมบูรณ์แล้วชีวิตฉัน
อืม
มีอะไร ไม่รู้ละภาคภูมิใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีลูกเนี่ยบางทีไม่เข้าใจไอ้ feeling และการที่มีลูกเนี่ย ได้เห็นเขาเติบโต
อืม
ได้เรียนรู้ว่ามนุษย์เนี่ยมันเติบโตอย่างไร ความรู้สึกนึกคิดแต่ละปีมันเปลี่ยนไปอย่างไร
ครับ อืม
เราได้เข้าใจ เกิดแก่เจ็บตายมากขึ้นนี่คือการเกิด แล้วเขาเติบโตขึ้น แล้วต่อไปเนี่ย คือมันมีภาระก็จริงอ่ะแต่มันผสมละคนกับความสุขความเบิกบานใจความพอใจการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดความอบอุ่นในบ้าน เพราะฉะนั้นคนไหนที่ เติบโตจากครอบครัวที่มีความอบอุ่นมีความเห็น ที่ พ่อแม่ลูกมีความ อบอุ่นมีความสัมพันธ์อันดีก็อยากจะมีลูก
อืมอ่าอ่าอ่า
มันจะถ่ายทอดกันต่อๆไปด้วยเพราะว่าเห็นตัวอย่างที่ดี ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างอย่างไรให้มันเกิดตรงนี้ให้ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ผู้บริหารประเทศก็จะต้องช่วยกันคิดตรงนี้ด้วยไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่อะไรเลยมีอะไรเกิดขึ้นก็เยียวยาท่าเดียว
ก็